สวัสดีครับผม1 Wanda Twenty วันนี้เราพามาดูงานซ่อมสระว่ายน้ำกันครับ ตัววัสดุของเดิมนะครับ ใช้เป็นหินธรรมชาติ ตัวหินธรรมชาติที่โดนน้ำไหลผ่านนะครับ ก็จะถูกการกัดเซาะ แบบนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นผนังน้ำล้นด้านนอกนะครับ น้ำไหลผ่าน โดนกัดเซาะตลอดแนวครับ จากของเดิมที่เป็นแบบนี้นะครับ พอโดนน้ำกัดเซาะแล้ว เป็นแบบนี้ตลอดแนวของ น้ำล้นครับ ส่วนไหนที่น้ำไหลผ่านครับ ตัวหินก็จะโดนการกัดเซาะ เป็นแบบนี้ตลอดแนวยาวเลยครับ ส่วนที่ไม่ได้โดนน้ำไหลผ่านนะครับ ก็จะยังคงสภาพเดิม อีกส่วนหนึ่งที่มีการกัดเซาะคือตัวขอบสระ ขอบสระน้ำก็จะไหลผ่านตลอดเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันจะแช่อยู่ในน้ำนะครับ การกัดเซาะก็จะน้อยหน่อย ส่วนที่เป็นน้ำไหลผ่านแบบนี้เลย จะถูกกัดเซาะได้เยอะกว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นยาแนว ยาแนวเนี่ย ยังอยู่เลยนะครับ ยาแนวสำหรับสระว่ายน้ำโดยเฉพาะ อันนี้ก็จะยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม แต่ตัวหินเนี่ยโดนการกัดเซาะไปแล้ว ส่วนภายในสระ ที่แช่อยู่ในน้ำตลอดนะครับ ก็มี โดนกัดเซาะเช่นกันครับ ถ้าสังเกตนะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวหิน ตัวนี้จะเป็นยาแนว ตัวยาแนวตอนนี้ สูงกว่าตัวหินออกมาละ แต่จริงๆมันยาแนวไม่ได้สูงกว่าตัวหินครับ ยาแนวเท่าเดิม แต่หินโดนการกัดเซาะ ตัวหินหายไปข้างในครับ วิธีแก้เราจะใช้เป็นกระเบื้องตัวพอร์ซเลนนะครับ ลายหินมาปู แทนตัวหินธรรมชาตินะครับ ส่วนขอบสระ ตัวนี้ปูด้านบนนะครับ ส่วนที่เป็นเข้ามุม เราใส่ตัวเข้ามุมแบบนี้ให้ด้วยครับ ทั้ง ด้านนอกและด้านในครับ ฝั่งด้านนี้ใส่ตัวเข้ามุม ฝั่งด้านในก็ใส่ตัวเข้ามุมเช่นกันครับ ตัวกระเบื้องพอร์ซเลนลายหินที่เราเลือกใช้ครับ เป็นของ Imex ครับ รุ่นนี้จะเป็น Sierra Misty สีก็จะใกล้เคียงกันกับตัวหินธรรมชาติ อันนี้เทียบให้ดูครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคือหินธรรมชาติตรงกลาง ตัวนี้เป็นกระเบื้องพอร์ซเลนลายหิน ตัวกระเบื้องพอร์ซเลนลายหินก็จะมีตัวเข้ามุม แบบนี้ให้ด้วยครับ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการซ่อมสระว่ายน้ำติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยครับ Wanda Twenty แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ